สมาพันธ์คริสตชนจังหวัดขอนแก่น จัดงานอีสเตอร์แห่งชัยชนะ เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2021 เวลา 5 นาฬิกา ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา เทศบาลเมืองขอนแก่น โดยมีพี่น้องผู้เชื่อจากคริสตจักรและองค์กรคริสเตียนทั่วจังหวัดขอนแก่นเข้าร่วมกว่า 120 คน ภายในงานมีการนมัสการพระเจ้า ทำพิธีมหาสนิท ประกอบพิธีโดยศาสนาจารย์นิพนธ์เหลืองเงิน ผู้อำนวยการพระคริสตธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และรับฟังคำเทศนาจากศาสนาจารย์นิคมเย็นประโคน ศิษยาภิบาลคริสตจักรประทีปขอนแก่น
วันนี้เป็นวันอีสเตอร์รวมนะครับของพี่น้องในเมืองขอนแก่นแล้วก็ในอำเภอรอบนอกที่มาร่วมกัน บรรยากาศในวันนี้ก็เป็นบรรยากาศแห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่คริสตชนแต่ละคริสตจักรแล้วก็อาจจะมีตัวแทนอาจจะมาไม่หมดทั้งที่คริสตจักรแต่ก็มีส่งตัวแทนมาร่วมกัน บรรยากาศในวันนี้ก็เป็นด้วยความรักความผูกพันเพื่อจะเป็นการเสริมสร้างเราห่างเหินจากสิ่งนี้มา2 ปีแล้วเนื่องจากปีที่แล้วเราติดสถานการณ์โควิดซึ่งไม่สามารถที่จะร่วมจัดกันได้นะครับเราจะทำอย่างนี้ทุกปีนะครับเป็นบรรยากาศแล้วคนก็จะเพิ่มมากขึ้นทุกปีทุกปีเพื่อจะเป็นการหนุนจิตชูใจแล้วก็เป็นการประกาศชัยชนะเป็นการประกาศยืนยันว่าพระเยซูคริสต์ยังทรงคืนพระชนแล้วก็ เป็นความหวังใจที่เราจะประกาศเรื่องราวของพระเจ้า
และปิดท้ายด้วยกิจกรรมหาไข่อีสเตอร์
ผมมาครั้งที่2แล้วครับ แล้วก็รู้สึกเห็นบรรยากาศที่อบอุ่นเต็มไปด้วยความรัก แล้วก็ท่ามกลางสถานการณ์โควิดนี้ ทุกคนก็ยังยินดี แล้วก็ มีความสุขในการเข้ามาเฉลิมฉลองในวันอีสเตอร์วันที่พระเจ้าทรงพระชนม์ครับผม
บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความชื่นชมยินดี ท่ามกลางการเฉลิมฉลองการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ร่วมกัน ทีมข่าว CGNTV Thai News รายงาน